ใช่ใช่
ดุดอะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็นวดบ่อยๆนวด เขาให้นวด
อืมฮึ
นี่เล็กลงแล้วนะ เมื่อก่อนนี่แหลมกว่านี่นะ
เอ๊ะ แล้วครั้งไหนที่บ้านเป็นแล้วหายฮะ
นี่ข้างนี้นี่เหลืออยู่นิดเดียวแต่หายแล้วไม่ล็อกแล้วเห็นไหม
อืมฮ
เนี่ย
ึ
เนี่ย เนี่ย
อืมฮึ ไหนฮะทำยังไงฮะ
แล้วนวดนวดนวดตรงนี้นวดตรงนี้
แก้นี้แล้ว
นวดนวดตรงนี้ตรงนี้มันจะมีตุ่ม
อืม
ตรงนี้มันจะมีตุ่มกดไปดูแล้วจะมีตุ่มแล้วหมอให้นวด
อืม
แต่จะเจ็บมากมันเหมือนเป็น ไอเนี้ยถ้าลองเทียบกับนิ้วอื่นเนี่ยเราจะรู้เลยมันไม่มีตุ่ม
อ
อันืนี้เราจะมีตุ่มอันที่ล็อกอ่ะ
ม อืม
เนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้นวดทุกวัน
มีเต็ม อืม
ลองเอามือกดสิลองจับดูสิเนี่ย มันจะมี
อืมอืมอืมเจ๊
เนี่ยแต่ตรงนี้ไม่มีเห็นไหม
อืมอืมอืมจริงจริง
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นพังผืดเกาะเนี่ย
ฮะ
เมื่อก่อนนี่แหลมกว่านี้อีกนะ
ให้เลือดให้หายอ่ะ
ใช่ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนวดให้มันหาย
อืม
ให้มันคลายเนี่ย
เลือดเนี่ยให้หาย
แต่เจ็บนะมันเป็นแหลมๆตัวเองลองจับดูสิมันจะเป็นแหลมๆกลิ้งไปกลิ้งมา เนี่ย เห็นไหม กดไปจริงๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจดกดเจ็บๆนั่นแหละเห็นไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นไหมนั่นแหละ
อืมใหญ่ด้วยอะ
มันมีเหมือนเสี้ยนน่ะมันมีเหมือนตุ่มกระดุดอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็นวดบ่อยๆนวด เขาให้นวด
อืมฮึ
นี่เล็กลงแล้วนะ เมื่อก่อนนี่แหลมกว่านี่นะ
เอ๊ะ แล้วครั้งไหนที่บ้านเป็นแล้วหายฮะ
นี่ข้างนี้นี่เหลืออยู่นิดเดียวแต่หายแล้วไม่ล็อกแล้วเห็นไหม
อืมฮ
เนี่ย
ึ
เนี่ย เนี่ย
อืมฮึ
แต่คนวิธีที่คนที่เขาเป็นเนี่ยไม่น้อยละเห็นไหมล่ะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมไม่มีนะ
อืม
นิดนึง
อืมฮึอืมจีจี
มีนิดเดียว แต่ไม่เจ็บละ
ไอ้เล็ดดัง
เนี่ยนี่ไม่มีเห็นไหมที่นิ้วไม่ไหนไม่ล็อกไม่มีเห็นปะ สังเกตดูสิไม่มีไม่ขึ้นเห็นปะ
อืม
อันนี้มันจะขึ้นเนี่ยกดลงไปเนี่ยมันจะเอ็นเหมือนคนเส้นเลือดติดอ่ะมันจะอึกกึกกึกกึกอย่างเงี้ยตัวเองดูสิ
อืม
นี่เล็กลงแล้วนะ
และและ
แล้วเวลาจะปวดนิ้วแผล
และบ้านทำอะไรหนักไหม
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรมันเป็นเองอา
อืมที่นี่นะ
ยุมากมันก็เป็นเอง
อืม
เนี่ยแต่
ตัวเองนะ
ถ้าคนที่เขาทำอ่ะ อย่างช่างอำนาจเขาสอนอ่ะให้แช่แล้วก็กำแล้วก็เหยียดยังไงอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเด้งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ทำงาน
มันจะไม่ออกเห็นไหมนะเนี่ย มันจะกำไม่ลงด้วยอันนี้เห็นไหมนี่กำลงนะนี่กำไม่ลงนะ
อืม
เห็นไหมแล้วเวลาจะออกมันก็ไม่ออกด้วยเห็นไหม
อืม อืม ที่ห้าม ให้อันนี้ให้หนูเป็น
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะไม่ออกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันต้องดีดออกมันต้องเอามือช่วยจับออกไง
ไม่ใช่หาเด่น
แล้วก็นวดได้นะ
เด่นหาเด่นยังไง
ไม่ใช่ก็คือต้องนวดมันไงนวดคลายแต่ถ้านวดให้มันเบาไม่เจ็บก็นวดข้างๆช่วยมันนวดข้างๆถ้าแพทย์แผนไทยเขาก็จะนวดยันนี่เลยืเนี่ยยันเส้นนี้ที่มันจะมาเนี่ย
เด่นเป็นให้ อ ม อืม
เนี่ยเห็นไหมล่ะ โอ้บางทีแบบมันเป็นนิ้วแข็งเลยนะนิ้วแข็งอย่างนี้เลยงอไม่ได้เลยนะ
อืม
แล้วไม่มีแรงนะ หิ้วอะไรไม่มีแรงนะจับบิดอะไรเงี้ยไม่มีแรงนะแค่นิ้วเดียวเนี่ยทำให้มือไม่มีแรง เนี่ยปิดน้ำเนี่ยมันไม่มีแรงนะ เนี่ยมันไม่มี
ห้างนี้รักสิ่งนี้
ทำไมนะ
ห้างนี้รักสิ่งนี้
ล็อก นิ้วเดียว
เรียนไหนอ่ะ
นิ้วกลางนิ้วเดียวเองนี่ไงตัวเองดูดิดูดิเนี่ยเห็นไหมล่ะนี่มันไม่ลงไงเห็นไหม
อืม เนี่ย ในห้างนี้หาย
ข้างนี้นิ้วโป้หายเนี่ย
นั่น
ไม่มี
อืม
อันนี้หายจะไม่เท่าไหร่มาเป็นนิ้วนี้เนี่ย
อืม
เห็นไหมเห็นไหมล่ะเธอดูดินิ้วไหนก็กลางได้หมดเห็นป่ะไอ้นิ้วนี้ไม่ยอมกลางเห็นป่ะ เห็นป่ะ บางทีมัน
โอเคค่ะ
ไม่กลางก็ต้องช่วยมันกลาง
ทางด้านสั่งค่ะ
นิ้วแข็ง ลองไปทำดู
แม่หนูแค่
ลองไปทำดูไปทำดูนะคะ
แค่
แม่กี่นิ้วอ่ะแม่กี่